สวัสดีนะครับเพื่อนๆวันนี้เดี๋ยวผมจะมาแนะนำนะครับวิธีการนะครับคัดลอกลิงก์นะครับผมวิดีโอที่เราโพสต์ลงไปแล้วนะครับเมื่อเราต้องการเอาไปโพสต์อยู่บนในกลุ่มหรือว่าในไลน์หรือว่าในแพลตฟอร์มอื่นนะครับผม เราจะโพสต์เป็นลิงก์นะครับเพื่อเพื่อให้เพื่อนเพื่อนที่กดเข้ามาแล้วก็มาเจอตรงหน้าฟีดของเราเลยนะครับมาดูวิธีการกันครับ อ่าโอเคครับเมื่อเข้ามาแล้วนะครับตรงหน้า Facebook ของเรานะครับกดไปตรงที่โปรไฟล์เลยครับ โอเคครับผมเมื่อเข้ามาหน้าโปรไฟล์เห็นไหมครับเราจะเลือกวิดีโอไหนอย่างอ่าคลิปตัวนี้นะครับที่เราโพสต์ไปแล้วนะครับผมเราก็กดตรงสามไข่ปลานะครับสามจุด ตรงมุมด้านบนนะครับผม โอเคเมื่อเรากดเข้ามาแล้วก็มากดตรงที่คัดลอกลิงก์นะครับผม นี่มันก็จะคัดลอกลิงก์ไปแล้วนะครับผม โอเคนะครับผม
วันนี้เราจะไปโค้ดนี้เราเข้ากลุ่มนะครับเนาะนี่ เข้ากลุ่ม กลุ่มของคุณนะครับเนาะ นี่ครับเราจะ กลุ่มเลยสินะครับเนาะเรากลับมากดตรงนี้ปุ๊บเราว่างครับผม วางปุ๊บเห็นไหมครับมันก็จะขึ้นเป็นนี้เราก็โพสต์ได้เลยครับผม โอเคเนาะครับ เห็นไหมครับก็จะขึ้นแนวนี้
ใครทำอะไรมันก็จะร้อน